สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมยินดีเสมอที่ได้มาคุยกับ ท่านผู้ชมอีกนะครับ วันนี้ผมก็ คุยกับวิษณุตามเดิมนะครับ และผมก็ยินดีที่จะนำเสนอ ความเคลื่อนไหวข่าวข่าวจากสันตะปาปา แล้วก็ข่าวข่าวจากที่วาติกันนำเสนอสู่พี่น้องฟังประจำสัปดาห์ ก็เริ่มเลยก็แล้วกันนะครับ ก็อ้างอิงถึงการสัปดาห์ก่อนที่ได้พูดถึงว่าพระสันตะปาปานั้นก็มีความห่วงใย โดยเฉพาะเรื่องชีวิตครอบครัว แล้วก็ปัญหาต่างๆ เรื่องครอบครัวในปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้พระสันตะปาปาก็ได้เรียก ให้ปีหน้านะครับในวันที่ 5 ถึง 19 ตุลาคม ในปี 2014 ที่จะให้บรรดาผู้แทนสังฆราชทั่วโลกนั้น มีการประชุมที่กรุงโรม เพื่อจะได้ดูซิว่าเราจะ จัดการปัญหาต่างๆ ในครอบครัวอย่างไร ทีนี้เมื่อวันที่ 27 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นวันที่ชุมนุม
Over 100,000 people from different parts of the world came out to St.
ครอบครัว อันนี้เป็นการ รวมหา พูดง่ายๆ
Peter's Square to take part in the Day for the Family.
ว่า ดูแนวทางทิศทางซะก่อน
As Pope Francis got ready to celebrate Mass,
นะครับ สันตะปาปาก็เลยถวาย
he took a quick glance at his watch to make sure he was on schedule.
พิธีบูชา ขอบคุณ วันครอบครัว
During his homily, the Pope connected prayer to humility
ผลปรากฏ ว่าขนาดประชาสัมพันธ์เล็กน้อย มีผู้เข้าร่วม
by explaining that humility comes from recognizing that one needs God.
จากทั่ว โลกมาทันทีประมาณ 200,000 กว่าคนนะครับไม่น้อย แล้วก็เลยมีเสวนา มีจัดประชุม มีอะไรกัน ระยะเวลา 2 วัน วัน 2 วันเนี่ยครับ ในระหว่างที่ประชุมนี่ก็พระสันตะปาปา ก็พูดพยายามที่จะดูถึงปัญหาแล้วก็ให้ความอบอุ่น ทีนี้ในโอกาสเนี้ยที่พบปะระหว่างครอบครัวเนี่ยพระสันตะปาปาก็เลยถือโอกาสให้ข้อคิดสำคัญสำคัญนะครับ เอาประการแรกเลยว่าพระสันตะปาปามี เจตนามีความ
The Mass falls under the events organized under the Year of Faith.
ตั้งใจจริง ที่จะให้ พี่น้อง เนี่ยไม่
The Pope reflected on St.
ว่าศาสนาอะไร โดยเฉพาะ
Paul by explaining that part of keeping the faith
พี่น้องชาวคริสต์เนี่ย ต้องยึดหลัก
comes with sharing it.
ความ
Even when families are pressed for time, he said prayer should not be ignored.
เป็นหนึ่งเดียวใน ครอบครัวให้สำคัญ ก่อน ครอบครัวนั้นจะต้องมีความอบอุ่น จะต้องได้รับการอบรมตามจิตรมของชาวคริสต์ ฉะนั้นประการแรกที่พระสันตะปาปาอยากจะบอกก็คือตั้งคำถามเลยว่า เรามี พระคริสตเจ้าหรือพระเยซูเป็นศูนย์กลางในครอบครัวหรือเปล่า เรามีพระเจ้าอยู่ในครอบครัวหรือเปล่า ฉะนั้น ธรรมเนียมชาวคริสต์เนี่ย ก็เราเคยทำกันมาตั้งแต่ เนิ่นนานนะครับ ต้องเป็นหลายศตวรรษทีเดียว 1. การภาวนาพร้อมกันในครอบครัว นะครับ โดยเฉพาะ
He then described Christian families as missionary families.
ในตอน เย็นตอนค่ำสนทนา กันแต่พระสันตะปาปาก็
And the Pope said that transmitting the faith often comes simply with expressing Joy in everyday life.
เข้าใจ นะครับ ว่า ในชีวิต ปัจจุบันนั้นทุกคนเร่ง รีบ
At the end of Mass, the Pope prayed before an image of the Holy Family,
นะครับ เวลาที่จะอยู่ในครอบครัวมีน้อย แต่ว่าพระ สันตะปาก็ยังน้อยก็แล้วกันว่า
asking God to reawaken an awareness in society of the sacred and irreplaceable role of the family.
ให้มีการพบปะ กัน แล้วก็อย่างน้อย เอาละ เวลาเราทานอาหารด้วยกันเนี่ย ถ้าเราสวดด้วยกันตอนค่ำไม่ได้ก็ขอให้ภาวนาก่อนอาหารด้วยกันขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันอะไรอย่างนี้เป็นค่อยๆสร้างบรรยากาศชีวิตครอบครัวทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ผมจำได้แม้กระทั่งคน ที่ถือไม่ได้ถือชาวคริสต์นะ แม้ชาวผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือว่ารู้จักชาวญี่ปุ่น ก่อนจะทานอาหารเนี่ย เขาก็ต้องบอกว่าอิตาดากิมัส ผมก็เอ๊ะเขาบอกอะไร ก็หมายถึงว่าผมจะทานแล้วแต่ว่าด้วยความจริงๆเนี่ย เขาหมายถึงว่าเขาขอบคุณฟ้าดินขอบคุณแผ่นดินหมายถึงให้ข้าว ก็เป็นการขอบคุณแผ่นดินอาหารที่เขาทานเราล่ะ ในฐานะที่เป็นชาวคริสต์นั้นพระเจ้าได้ประทานอาหารประจำวันแก่เราฉะนั้นสารปาก็ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็นบรรยากาศในครอบครัวที่พระองค์ก็เลยบอกว่าเราจะต้องภาวนาร่วมกัน นะครับ แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพระสันตะปาก็ยังให้ข้อคิดอี ก
Speaking to thousands of families out in St.
ว่าใน ชีวิตครอบครัวนั้นเนี่ย
Peter's Square, Pope Francis reiterated the three words all families must say to live in harmony.
เราจำเป็นจะต้อง รู้จักคำสาม คำให้แม่นเพราะว่าเรา อยู่ด้วยกันเนี่ยเราเป็นมนุษย์เนี่ย บางทีนี่จะให้ทุกอย่างมันราบรื่น
Permesso? Grazie.
อะไรมันไม่ได้หรอกครับ ทีนี้สารปาก็เลยให้เหมือนกับว่าเป็น
La diciamo insieme? Permesso?
กุญแจสามคำหนึ่ง ต้องรู้จักคำว่า
Facciamo queste
ขอบคุณ นะครับอันนี้ต้องพูดให้ติดปาก
tre parole in famiglia.
ไม่ว่าสิ่งเล็กสิ่งน้อยใน ครอบครัว
Perdonarsi ogni giorno.
เราชอบสอนลูก เรา
This massive gathering was one of the many events organized by the Vatican's Year of Faith.
ให้พูดว่า ขอบคุณเมื่อเวลาคนให้ของพระปาก็ เหมือนกัน ชีวิตเราต้องขอบคุณตลอดเวลา
About 150,000 people from more than 70 countries attended.
ฉะนั้นในครอบครัวเราต้อง รู้จักหนึ่ง พูดขอบคุณสามีขอบคุณภรรยา
Many families shared some of the trials and hardships they've experienced.
ภรรยาขอบคุณสามี ลูกขอบคุณพ่อแม่อะไรนี้ต้องให้ ติดปาก
And as the Pope listened, he was visibly moved.
ในการแสดงความกตัญญูขอบคุณ แล้ว สองขอโทษ
After the Pope listened to different testimonies, he explained that
ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ ในครอบครัวนะครับการไม่เข้าใจกัน
Pesa non ricevere un sorriso,
หรือการพูดแล้วเอ๊ะอาจจะ
non essere accolti.
มีการสื่อสารไม่ถูกต้องอาจจะเข้าใจผิด อาจจะทำอะไรไม่ถูกใจแหม
Pesano certi silenzi,
ภรรยาอาจจะทำอาหารไม่ถูกคอถูกปากสามี
a volte anche in famiglia, tra marito e moglie,
อะไรนี้บางที
tra genitori e figli, tra fratelli.
อาจจะมีเป็นเรื่อง ธรรมดา หรือว่าเรื่องลูกเรื่องอะไรอาจจะมีความที่ไม่เข้าใจตรงกันสาปาก็บอก
Senza amore la fatica diventa più pesante.
เราต้องรู้จักพูดคำว่า ขอโทษ แล้วคำที่ สามเนี่ย
And even though the vigil was marked by very emotional testimonies,
ก็คือเมื่อ หลังจากนั้นแล้วมันต้อง สิ่งต่างๆที่เราพูดเนี่ยไม่ได้พูดแต่ปาก
joy
ถ้าเราทำผิดอะไรเนี่ย เราต้องลงลึกในหัวใจต้องรู้จักคำว่าเสียใจ ฉะนั้นบางทีไม่ใช่บอกว่าเสียใจแล้วก็หัวเราะล่าเหมือนกับว่าไม่ได้ตระหนักจริงๆฉะนั้นไอ้คำว่าเสียใจเนี่ยหมายถึงว่า ถ้าเรามีผิดพลาดอะไรในครอบครัวเราก็ต้องพร้อมที่จะ เริ่มต้นใหม่ นะครับอันนี้ฉะนั้นมี3คำนะครับที่เราต้องจำเอาไว้ แล้วเราก็ทราบว่าผลพวงจากการที่วันชุมนุมครอบครัวเนี่ย เราทราบว่าวาติกันเนี่ยเป็นเหมือนกับรัฐ เป็นเหมือนกับว่าประเทศหนึ่งก็ว่าได้เป็นศูนย์กลางที่จะประสานงานให้ชีวิตพระวรสารดำเนินไป วาติกันก็มีกระทรวงต่างๆเยอะแยะด้วยความจริงเนี่ยวาติกันมีทั้งหมด9กระทรวงนะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องการบริหารงานของวาติกันหรอก แล้วก็จริงๆมีทั้งหมด11จะว่าสมณสภาหรือว่าเป็นที่ปรึกษาในฝ่ายต่างๆเช่นเรื่องศาสนสัมพันธ์เรื่องอะไรต่างๆแต่บังเอิญสมณสภาเนี่ย จะพูดถึงเรื่อง ชีวิตครอบครัวด้วยแต่ทำไปทำมาเนี่ย ก็สันตะปาปามองประเด็นแล้วล่ะว่าชีวิตครอบครัวเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของฆราวาสเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตแต่ละวันเนี่ย ชีวิตนักบวชเนี่ยมันไม่ได้เยอะแยะแต่ว่า ใน วาติกันนี้ เรามี เป็นแค่สมณสภาว่าด้วยฆราวาส ฉะนั้น ผลพวงจากการประชุมครั้งนี้เนี่ยสันตะปาปาก็คุยกับคาร์ดินัลออสการ์อันเดรสนะคะโรดิเกสหรือ มาราเดียกาที่เป็นชาวฮอนดูเรียนหรือฮอนดูรัสเนี่ยเป็นหนึ่งใน8ที่ปรึกษาพิเศษของสันตะปาปาก็เลยบอกว่าจะต้องรีบแล้วล่ะที่จะต้อง ตั้งสมณสภาว่าด้วย ฆราวาสเนี่ยให้ยกระดับขึ้น เป็นถึงกระทรวง ความต่างก็คืออย่างนี้ครับถ้าเป็นระดับกระทรวงเนี่ยก็บอกมีสิทธิ ที่จะออกกฎหมายเลยนะครับจากสันตะปาปาแล้วออกกฎหมายถึงพันธจักรทั่วโลกเลย ถ้าเป็นแค่สมณสภานี่ก็เราต้องถามความเห็นเราก็ต้องอิงอยู่กระทรวงนู้นกระทรวงนี้แต่ว่าตอนนี้เราก็คิดว่าสันตะปาปาเห็นความสำคัญชีวิตครอบครัวชีวิตฆราวาสนะครับอันนี้เราก็รู้สึกดีใจที่มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น แล้วก็บรรยากาศในการประชุมครอบครัวเราจะถ้าเราได้ดูติดตามข่าวทางภาพสดตอนนี้ผมก็สังเกตว่ามี โทรทัศน์หลายช่องนะครับก็นำ
Care famiglie,
ภาพน่ารัก มา นำเสนอนะครับเยอะโดยเฉพาะพระสันตะปาปาก็โอ้ยมีเด็กๆตามมาหมดวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งมาหาสันตะปาปาเนี่ยโดยที่
buonasera e benvenuti a Roma.
ไม่มีความที่จะ
Saremo ad accogliere tutti quei fratelli che invocano il diritto di vivere.
กลัวเลย ทีนี้ เพิ่งจะเห็นในทีวีอยู่
Piangeremo per questi nostri morti e continueremo a pregare per loro come ci ha insegnato lei.
ก็มีเด็กคนหนึ่งที่ถ้าเราดูนะครับก็ใส่เสื้อ เหลืองๆมา เลยยึดสันตะปาปาไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยก็ไปเล่นกับไมโครโฟนบ้างสันตะปาปาจะกำลังจะกล่าวสุนทรพจน์อะไรสันตะปาปาก็ไม่เป็นไรก็ให้เด็กคนนี้อยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร ให้ไปให้มานี่เจ้าหน้าที่คนอื่นอาจจะรู้สึกรำคาญ ก็เลยบอกว่างั้นไปเอาทอฟฟี่มาล่อ เด็กคนนี้เป็นไงผมก็เสียดายจำชื่อไม่ได้ คือเขาไม่ได้บอกว่าชื่ออะไร เด็กนี่ฉลาด คว้าทอฟฟี่ไปแล้วก็ไม่ไปอ่ะอยู่ตรงนั้นต่อไม่เท่านั้น กระโดดไปนั่งเก้าอี้ของสันตะปาปานั่งเฉยเลยในระหว่างที่สันตะปาปายืนพูดนั่นน่ะ เลยทุกคนก็กลายเป็นหัวเราะไปก็เลยกลายเป็นพระเอกไปฉะนั้นเด็กทุกคนก็โบกไม้โบกมือให้กำลังใจ ก็เห็นแล้วว่า สมเด็จพระสันตะปาปานั้น ได้เจริญชีวิตตามพระวาจาพระเจ้าพระ
Offriamo coperte e bevande calde.
วรสาร สมัยนั้นเนี่ยนะครับ พวกสาวกเหมือนกันเป็นแบบ
Offriamo loro una doccia nelle nostre case,
นี้ เด็กๆนี่ไปไกลๆ ไม่ต้องเข้ามาแต่
che assai spesso si trasformano in piccole mense,
พระ สันตะปาปาพูดตลอดเด็กๆคนนี้มีใจซื่อ
in cenacoli di preghiere,
มีใจบริสุทธิ์ ให้เขาเข้ามาหาเรา
in dimore fraterne,
แล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็จำได้เมื่อ
specie
ไม่นานเนี่ย
quando gli aiuti di Stato sono insufficienti.
เราก็ เพิ่ง จะ
I nostri armadi poi si svuotano di vestiti,
ฉลอง มีนักบุญ ที่มาจาก
ma nello stesso tempo le nostre vite si riempiono di grazia.
อิกญาซิโอ แต่ว่าชาวอันทิ โอกนะครับ เป็นสังฆราชนะ
C'è una parola
ที่สืบตำแหน่งจากนักบุญเปโตรเลยฮะท่านบุญเปโตร
di Gesù nel Vangelo di Matteo
นี่เคยเป็น สังฆราชที่เมืองอันทิโอกซึ่ง ปัจจุบันก็อยู่ประเทศซีเรียนั่นเองนะครับ
che ci viene incontro.
แล้วก็
Venite a me voi tutti che siete stanchi e oppressi,
นักบุญอิกญาซิโออัน ทิโอกเนี่ย ไปดูประวัติแล้วอ้าว
e io vi darò ristoro.
ตอนนั้น ท่านก็เป็นเด็กๆนั่นเองที่ในพระวรสารบอกว่าปล่อยเด็กเข้ามาหาเรา
E dalle volte qualcuno si offende nella famiglia
นั่นแหละ ท่านก็เป็นเด็กคนนี้แหละ
e nel matrimonio.
ที่เข้าไปนั่งอยู่พระเยซูเจ้าอวยพรตอนหลังเลยได้
E
มาเป็นนักบุญ
alcune volte io dico volano i piatti,
เป็นผู้ สืบตำแหน่งแทนนักบุญเปโตรเป็นสังฆราชที่เมืองอันทิโอกนะครับในนี้เป็น
Si dicono parole forti.
ตัวอย่างที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็เป็นภาพที่เรา น่าชมน่าดูนะครับ ฉะนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยพระสันตะปาปาก็เลย สอนเกือบทั้งอาทิตย์เกือบทุกวันโดยเฉพาะพูดถึงเรื่องหนึ่งการภาวนาเลยในสัปดาห์ที่ผ่านมาสันตะปาปานี่เน้นเรื่องการภาวนามาก
La preghiera è il tema trattato dal Papa nell'omelia della Messa del mattino.
อ้างถึง ใน ข้อคำสอนใน2 สัปดาห์ที่แล้ว
È l'intercessore, quello che prega.
แบบอย่างการภาวนาต้องไม่เหน็ดเหนื่อย แบบโมเสส
E prega a Dio
ต้องแม้กระทั่งว่า
con noi
ต้องมีคนมาช่วยเวลาคน
e davanti noi.
ธรรมเนียมเดิมโดยเฉพาะชาวยิวเวลาอธิษฐานภาวนานั้นต้องยกมือขึ้นหาพระเจ้า
Gesù ci ha salvato,
เมื่อเหนื่อยแล้วก็ให้ คนมา
ha fatto questa grande preghiera, il suo sacrificio, la sua vita
พยุงแปลว่าตราบใดที่ เราภาวนานี้ เราไม่เคยแพ้ต่อความชั่วร้ายหรือปีศาจร้ายในชีวิต
per salvarci,
นะครับ แล้วเมื่ออาทิตย์ต่อมาการภาวนาต้องมีความถ่อมตนชาวบ้านก็เน้นตรงนี้
giustificarci. Siamo giusti,
แล้วพระสันตะปาปาก็เลยพูดต่อในเวลาประชุมครอบครัวเนี่ยเราต้อง
grazie a Lui.
ภาวนา
Adesso siamo salvi.
ไม่ใช่ให้ตัวเราเองเท่านั้น เราต้องรู้จักอธิษฐานภาวนาสำหรับผู้อื่นด้วย
Prega.
เราต้อง คิดถึงคนอื่น
Ma Gesù è uno spirito.
เราต้อง ไม่เห็นแก่ตัว
Gesù non è uno spirito.
เราต้องภาวนา ไม่ใช่ว่าการภาวนานั้น
Gesù è una persona, è un uomo
มองโลกเฉพาะในแง่บวกเท่านั้น
con carne come la nostra, ma
การภาวนานั้น
in gloria.
เรา ทุกครั้ง ภาวนาต้องมีความหวัง
Gesù ha le piaghe sulle mani,
แล้วความ หวังของเรานั้นเป็นจริง
sui piedi,
เพราะว่าเราภาวนาแล้ว
soffianti.
มีพระคุณของ พระเจ้าหรือพระจิตเจ้าเป็นคนนำเรา
E quando prega fa vedere al Padre questo prezzo
แล้วความหวังที่เราตั้งไว้นั้นไม่เป็นการหลอกลวงชีวิต
della giustificazione.
ฉะนั้นสารปาก็เลยพูดเรื่องนี้
Prega per noi,
นะครับว่าเรื่องการภาวนา ใน
come se dicessimo: Padre, che non si perda questo.
ที่ผ่านมา สัปดาห์เนี่ยช่วงผ่านมาเนี่ยเน้นทุกวัน แล้วสังเกตไหมฮะคำที่สารปาพูดบ่อยที่สุด พระเยซูเป็นศูนย์กลางชีวิตนี่พูดสำหรับพี่น้องชาวคริสต์นะฮะ การภาวนาสำคัญต้องมีความสัมพันธ์ตลอดเวลาอันนี้สันตะปาพูดให้ฟัง หลังจากนั้นก็เมื่อวันที่ 28 ตุลาคมนะครับที่ผ่านมานั้นก็พระสันตะปาก็ได้มีความยินดีมากเลย ที่ได้พบกับ วีรสตรีพม่า พวกเราคงทราบองซานซูจี
Nobel Peace Prize winner Aung San Suu Kyi, the opposition leader from Myanmar, continued her tour through Europe with a stop at the Vatican to meet Pope Francis, who described her as a symbol of democracy and peace.
นะครับ การ พบปะเรียบง่าย พระสันตะปาชื่น ชม ว่าผู้หญิงคน นี้เป็นแบบอย่าง ที่อุทิศ ตน เพื่อประชาธิปไตย ของพี่น้องของตน แล้วเป็นแบบอย่าง
Suu Kyi and the Pope met for 20 minutes.
ให้ทั่วโลกด้วยเพราะว่ามีความเจต
During that time, the Pope's admiration for Myanmar's Iron Lady was clear.
นาดี ที่จะนำสันติ ด้วยเหตุนี้
The two spoke about the value of love and understanding to improve the lives of her people.
รางวัล Nobel Peace Prize ก็เหมาะสมแล้วพระสันตะปาก็
More concretely, the Pope told her he prays for the Southeast Asian country.
ชื่นชม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องซานซู จีนั้นก็ให้ ความเคารพ
The Vatican also said their meeting was the result of the Pope's appreciation of her resolve and commitment to nonviolence, a cause the Pope also shares.
ต่อ วัฒนธรรม ต่างๆให้ความเคารพต่อผู้ที่ถือ ศาสนาต่าง ในพม่าเองแม้คนส่วนใหญ่เป็น
Following their audience, Suu Kyi introduced the people traveling with her.
พุทธแต่ ก็มีศาสนาอื่นด้วย มีหลาย เผ่าหลาย
The Pope then handed them medallions from his pontificate.
เชื้อชาติหลาย
The small Catholic Church in Myanmar has actively called out for greater reforms that help out the poorest people in society and despite religious or ethnic differences.
อะไรต่างๆความหลากหลายมีเยอะ มีความต่างเยอะ แต่พระสันตะปาก็ บอกว่าเนี่ยน่า ชื่นชมเพราะว่า สตรีคนนี้นั้น ให้ความเสมอภาคกับทุกคน แล้วก็ไม่รังเกียจ
That's a point Pope Francis also pressed.
คนจน
He told Suu Kyi that dialogue between religions was a major part of moving the country forward.
โดยเฉพาะให้กำลัง ใจ พี่น้องประเทศของตนโดย เฉพาะคนจน ให้มีกำลังแต่ว่า ให้เจริญชีวิตอย่างถูกต้องฉะนั้นเป็นบุคคลที่น่ายกย่องอันนี้ผมก็เลยอยากจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องการพบปะกับองซานซูจี แล้วหลังจากนั้นแล้ว พระ สันตะปาก็
Giocate come squadra e siate professionisti al servizio della Chiesa, lo ha chiesto Papa Francesco al personale del Centro Televisivo Vaticano ricevuto in udienza in occasione dei 30 anni dalla fondazione che è avvenuta il 22 ottobre 1983.
เลย ได้พูดถึง ก็ได้มองเห็นนักข่าว ในวันต่างๆเหล่านี้ พระสันตะปาก็จะ มีภารกิจชักทวียิ่งขึ้น แต่พวก นักข่าวนักผู้ที่ทำสื่อนั้นก็
Voglio ringraziarvi, ha detto il Papa, non solo per la professionalità oggi riconosciuta in tutto il mondo, ma soprattutto per la disponibilità e la discrezione che ogni giorno mi testimoniate e con cui mi accompagnate.
เกาะ พระองค์ไม่ ปล่อยเลยพูดง่ายๆนะ ครับ แต่พระสันตะปาขอบคุณนะ ครับ ขอบคุณ นักข่าวทุกคน แต่อย่างที่บอกไง
Papa Francesco ha ringraziato anche le famiglie del personale al lavoro perché
พระสันตะปาเน้น เรื่องชีวิตครอบครัวมาก
vivono la loro agenda settimanale sugli impegni del pontefice.
พระสันตะปาก็มองเห็น เนี่ย เบื้องหลังของนักข่าวผู้
È un sacrificio non da poco, immagino, ha detto, e per questo non solo vi sono grato, ma assicuro la preghiera per tutti voi.
ที่ทำสื่อทั้งหลายเนี่ย ถ้าเขาไม่มี แม่บ้าน หรือว่า พ่อบ้าน ที่สนับสนุนเป็นเบื้องหลังเนี่ย
If you see an image of Pope Francis on your television set, more than likely it's thanks to the Vatican's Television Center,
อันนี้ คงลำบากเพราะว่าชีวิต นักข่าวหรือ คนที่มา ทำสื่อให้สันตะปาพระสันตะปาสังเกตเรื่องเล็กเรื่อง น้อยนะครับ
also known as CTV.
ว่าพวกนี้คงเหน็ดคง
John Paul II decided to launch the service back in 1983,
เหนื่อย เพราะภารกิจหลังจากที่มาทำข่าวกลางวัน กลางคืนต้องมานั่งตัดต่อต้อง
and this year the CTV is celebrating its 30th anniversary.
เขียนข่าวต้องส่งต้องทันเวลาวันรุ่งขึ้น
Pope Francis has quite a following in person, on the web, and on TV.
ฉะนั้น คนที่ เป็น ถ้าเป็นนัก ข่าวผู้ชาย ภรรยาหรือลูกเนี่ยต้องเสีย
On Twitter alone, he has almost 10 million followers.
สละมาก ถ้าเป็นนักข่าวผู้หญิงคนที่เป็นสามีก็คงจะต้อง
The CTV understands that with his pontificate, new opportunities and challenges arise.
โอ้ย ให้ความเสียสละเยอะ ฉะนั้นสันตะปาก็มองเห็นว่าเบื้องหลัง ครอบครัวของนักข่าวเนี่ย
And to celebrate, Pope Francis sent the Vatican Television Center a
คนที่เป็น สมาชิกครอบครัวเนี่ยพระ สันตะปาขอบคุณ แล้วก็บอกว่านี่เป็นความเสียสละอย่างมากๆเลย
To mark its 30th anniversary. And just like John Paul II, he thinks it's crucial for the Church
ฉะนั้น เพื่อจะนำเสนอ และโดยเฉพาะผู้ที่มาทำ
to communicate its message to the world.
ข่าวใกล้ตัวสันตะปา พ ระสันตะปาก็
And so, thanks to the Chipi over the last 30 years, the Catholic Church has been able to record some of the most important events
เลยขอบคุณ ไว้ ณที่นี้สำหรับ ทุกคน ที่ทำข่าวเกี่ยวกับพระองค์เพราะว่าคงจะ เหน็ดจะเหนื่อยกัน ตามๆนะครับ
through the lens of his
แล้วก็นอกนั้นก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมก็เห็นว่ามี นิตยสารเรื่องธุรกิจและการเงิน ระดับโลกอันหนึ่งคือ นิตยสาร Forbes นะครับ Forbes นี่ เขา พยายามที่จะหาบุคคล ที่เป็นเหมือนกับว่า นิยมระดับโลกว่าใครจะฟังใครจะตาม แล้วบังเอิญในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็พิสูจน์ใน5ลำดับนะครับ ผลปรากฏว่า พระสันตะปาฟรานซิสนี่อยู่ในลำดับ4เป็นที่นิยมที่คนเชื่อฟังแล้วติดตามตลอดเวลา คนที่หนึ่งก็คือวลาดิเมียร์ ปูตินนะครับประธานาธิบดีของรัสเซียตอนนี้มาอันดับต้นๆแล้วปูตินนี่เองเนี่ยถ้าเราได้ยินข่าว ปูตินกำลังจะบอกว่าอยากจะมาพบสันตะปาหน่อยฟรานซิสเนี่ยแหละคงจะมีเรื่องปรึกษาหารือกันเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับเราก็จะตามดูไปคนที่สองกำลังที่เป็นที่นิยมมากก็คือ ประธานาธิบดีของอเมริกาแต่ยังน้อยกว่าปูตินหน่อยนะในช่วงระยะนี้นะครับที่เป็นข่าวที่ สถาบันนิตยสารธุรกิจอันนี้เขาบอกเนี่ย Forbes เนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ต่อไปก็ของจีนนะครับสีจิ้นผิงนะครับก็เป็นอันดับ3แล้วต่อมาก็คือ สมเด็จพระฟรานซิสนี่ก็เป็นที่นิยมคนติดตามเยอะ แล้วก็คนที่5เขาจะจัด5ลำดับก็คืออังเกลามาร์เคล ของเยอรมนีนายกรัฐมนตรีนะครับฉะนั้นเราถึงบอกว่า
Forbes magazine explains that since Pope Francis was elected in March, a new wave of energy was given to Catholicism,
แต่นิตยสารนี้ แม้กระทั่งเป็น เรื่อง ธุรกิจ แล้วก็เรื่องการเงินแต่ทำไมเขาถึง
Europe's largest religion with over 1.2 billion people.
มอง ของสันตะปาเพราะว่าพระสันตะปาองค์นี้นั้นเคยมี
The magazine notes that Pope Francis also has a presence in social media.
บทบาท เมื่อ ตอนที่ประเทศอาร์เจนตินา
On Twitter alone, he already has 10 million followers.
เศรษฐกิจเรื่อง ธุรกิจล้มเหลว ฉะนั้นพระ สันตะปานั้นมีอิทธิพล
He's also the first pope to have taken a picture of himself with a cell phone.
มากมี บทบาทมาก ที่ฟื้นฟู
The ranking places the Latin American Pope above other political and financial leaders.
เศรษฐกิจ ขึ้นมาใหม่ แล้วเนื่องจากว่าผูกใจ คน ได้เป็นทำให้คน ฟังผู้นำแต่ละประเทศโดยเฉพาะในลาตินอเมริกานี่เชื่อมือแล้วก็ฟังนะครับฉะนั้นเลยนิตยสารเรื่องธุรกิจและการเงินอันนี้เนี่ยครับก็ให้ความสนใจว่าคนตามเยอะ แล้วก็เลยขอเล่าอีกอันหนึ่งก็แล้วกันว่าเป็นเมื่อวันพุธนะครับที่30ก็ธรรมเนียมนะครับทุกวันพุธ เป็นวันที่พระสันตะปาจะออกมาเหมือนกับมาสอนคำสอนนะครับต่อพี่น้องที่ได้มาร่วมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้เป็นวันพุธที่30ตุลาคม ก็มี พี่น้องจากทั่วโลกนั่นแหละมาที่ลานพระมหาวิหารเพื่อจะมาฟังคำสอน สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็ 90,000 กว่าคนครับ บัตรนี่
Il Santo Padre
ไม่ มีเหลือเลย จริงๆแล้วบัตรพิมพ์มา 90,000 ก็หมด
dà ora inizio all'udienza
95,000 ก็หมดแต่นี่ 90,000 นี้อย่างน้อยนะครับนี่ไม่นับคนที่อยู่ในถนนด้านหน้า ผมก็ชื่นชมยินดีในกลุ่ม 90,000 คนเนี่ยที่ผมทราบมาก็มี พระภิกษุผู้ใหญ่นะครับคณะพี่น้องชาวไทยเราแม้ว่าไม่ได้รับถือคริสต์นี่ก็อยากจะไปสร้างความสัมพันธ์ อยากจะไปดูไปมีมิตรไมตรีจิตต่อพี่น้องก็ได้ผ่านไปที่โรมก็อยู่ที่นั่นด้วยนะครับผมก็พยายามอย่างมากก็อยากจะให้พวกท่านทั้งหลายได้นั่งแถวหน้าเลยแต่นี้ว่าท่านต้องฝ่าฝูงชนไปแถวหน้านี่ลำบากนะครับแต่ท่านก็ยังได้มีโอกาสได้ไปแต่ผมก็รับปาก ไว้เหมือนกันว่าในโอกาสต่อไปขอพระเจ้าได้อวยพรพวกท่านเหล่านั้นได้มีโอกาสได้ไปอีกนะครับทีนี้พระสันตะปาก็ถือโอกาสนี้ ได้พูด ให้ฟังถึงเรื่อง สหพันธ์นักบุญ แล้วก็ใคร คือสหพันธ์นักบุญ สหพันธ์นักบุญนั้น
Oggi vorrei parlare di una realtà molto bella della nostra fede,
ก็คือพูดถึง พี่น้อง คริสตชน นะครับที่ได้รับศีลล้างบาป
comunione dei Santi.
คือเป็นสมาชิกของศาสนาจักร
Catechismo della Chiesa Cattolica ci ricorda
ฉะนั้นก็อธิบายแบบคลาสสิก นั่นเอง
che con questa espressione si intendono due realtà:
ก็คือหนึ่ง เราเป็น หนึ่งเดียวกัน ในพระเจ้า
l'unione alle cose sante,
เพราะว่าเราได้รับศีลล้างบาปฉะนั้น
la comunione
อาณาจักรศาสนาจักรในโลกนี้ ก็มีความสัมพันธ์กับศาสนาจักรคือพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้ว
Sofferma secondo. Si tratta di una verità
ก็คือเราอาจจะเชื่อว่า
consolante
เขาอาจจะต้องไปชำระล้างวิญญาณ
poiché ci ricorda
หน่อย หรือว่าเราเรียกภาษาชาวคริสต์ว่าอยู่ในไฟชำระ
solo esiste una
เพื่อจะทำให้วิญญาณของท่านได้บริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยเหตุนี้เราจึงต้องภาวนาสำหรับอุทิศแด่ผู้ล่วงลับ
coloro che appartengono una comunione che nasce dalla fede.
โดยเฉพาะผู้ที่จะต้องชำระดวงวิญญาณในไฟชำระเพื่อจะไป
Infatti, si
สู่สวรรค์ไปอยู่
unisce a coloro
กับพระเจ้าไปเสวย
che credono nel Signore
สิริรุ่งโรจน์กับพระเจ้า
e sono
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
entrati nella Chiesa
พี่น้องของเรา
mediante il battesimo.
ที่เคยเจริญชีวิตอยู่ในโลกนี้
Questo che noi cristiani
ได้ไปสู่
eramo chiamati
ในพระเจ้าแล้วอยู่กับสิริมงคลในพระเจ้าแล้วก็คืออยู่ในสวรรค์ นั่นเองภาษาพูดของเรา
Il Vangelo di Giovanni
ฉะนั้น
attesta che prima
ศาสนาจักรของเราจึงเป็นสหพันธ์ นักบุญ
Gesù pregò il Padre per la comunione tra i
หมายถึงว่า แม้พวกเราจะอยู่ในโลกนี้
con queste parole,
กำลังเดินทางอยู่ในโลกนี้สักวันหนึ่งเราก็จะต้อง
perché siano
เดินผ่านโลกนี้ไปสู่ชีวิตภายภาคหน้าแต่เรา
sola tu Padre sei
นั้นเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดเวลา
in me e
นะครับก็คือ
siano anche essi in noi.
หนึ่งเดียวกันมีเนื่องจากว่าเรามี พระคริสต์เจ้า ที่เป็น ศูนย์กลางชีวิตของ
Saluto tutti i pellegrini di lingua inglese
เรา ที่รวมเราไว้ให้เป็นหนึ่ง เดียวกัน
presenti a questa udienza,
ฉะนั้นพระสันตะปาก็เลยบอกว่าในโอกาสวันที่ 1
specialmente quelli provenienti da Inghilterra, Galles,
พฤศจิกายน
Irlanda, Danimarca,
ที่กำลังจะถึงนี้เป็นวัน
Paesi Bassi, Filippine, Vietnam e Stati Uniti.
ฉลอง นักบุญทั้ง หลาย หรือว่า
Su tutti
เป็นการรวมพี่น้องของเราทุกคนที่จากโลกนี้ไปแล้วที่เขาอยู่ในพระเจ้าแล้วที่เขาร่วมในการกลับคืนชีพกับพระเยซูคริสต์ที่เราเชื่อว่าได้กลับคืนชีพจากผู้ตายนี่แหละเป็นความหวังของชาวคริสต์ ที่เรามีทุกคนนะครับวันหนึ่งเราต้องอยู่ตรงนั้น แล้วก็อย่างที่บอกเราเป็นพี่น้องกำลังเดินอยู่ในโลกนี้เราก็มีเป้าหมายฉะนั้นสาปาก็เลยเตือนว่า1เดือนที่จะมาถึงนี้คือเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่เราจะต้องระลึกถึงผู้ตายด้วยอุทิศแด่ผู้ล่วงลับด้วยฉะนั้นขอให้เราได้ภาวนาสำหรับบุคคลเหล่านี้เป็นพิเศษ แล้วก็ในการจบท้ายคำสอนในวันพุธที่ผ่านมา พระองค์ก็ยังได้พูดถึงความห่วงใย โดยเฉพาะความรุนแรงที่เกิดขึ้นอีกแล้ว ในประเทศอิรัก ฉะนั้นจึงวอนขอสันติภาพคำภาวนาสำหรับพี่น้อง ชาวอิรักเป็นพิเศษนะครับ และวันนี้ผมก็เล่าให้พี่น้องฟังก็ประมาณนี้ครับแล้วด้วยความยินดีเสมอนะครับที่จะมาเล่าข่าวของวาติกันต่อพี่น้องทุกอาทิตย์แล้วถ้ามีอะไรเข้ามาที่ เป็นข่าวที่น่าสนใจผมจะนำเสนอ ก่อนเลยแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอให้พี่น้องมีความสุขในวันสุดสัปดาห์และพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ